ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเฟเซอร์ในวงจรขนานนะครับ ซึ่งมันจะต่างจากเฟเซอร์ในวงจรอนุกรมค่อนข้างนิดนึงนะครับ มันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ในวงจรอนุกรมนะครับ เราจะรู้จักเรื่องของ impedance ใช่ไหม แบบนี้นะครับ อันนี้คือ impedance นะครับ อันนี้แล้วแต่จะเป็น XC หรือว่า XL นะครับ สมมุติว่าเป็น XL นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า impedance นะครับ impedance นะครับ จะมีหน่วยเป็นโอห์มเนาะ มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ ส่วนในวงจรขนานเนี่ย มันจะมี สมาชิกหนึ่งเขาเรียกว่า admittance นะครับ admittance ก็คือ เศษ1ส่วนด้วย อันนี้อาจจะเป็น XR นะครับ บวกด้วย ก็คือในกรณีขนานเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็น XC หรือว่า XL อะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า admittance นะครับ admittance นะครับ มีหน่วยเป็น เวลานะครับ หรือว่าวินาทีนะครับ แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งก็คือ Z เนี่ย จะเท่ากับ ส่วนกลับของ admittance นะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เราไปเริ่มทำโจทย์กันเลยเนาะ ข้อที่1นะครับ เขาให้หา admittance รวมของวงจรนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าในวงจรเนี่ยจะมีตัว L ใช่ไหม หรือว่า inductor นะครับ วิธีการทำก็คือ yt เท่ากับเศษ1ส่วนด้วย xr นะครับ ก็คือมันขนานกันอยู่นะครับ ถ้าอนุกรมจะไม่ใช้สูตรนี้นะครับ บวกกับเศษ1ส่วนด้วย xl นะครับ XL เนี่ยก็คือเท่ากับ j omega L ใช่ไหม ซึ่งโอเมก้าในข้อนี้เท่ากับ2 pi f นะครับ โดย f เป็นความถี่เนาะ ความถี่ในที่นี้ก็คือ 50 นะครับ 50 เฮิรตซ์ ก็จะได้2 pi 50 นะครับ แล้วก็เท่ากับ 314 นะครับ อันนี้ก็จะ XL ก็จะเท่ากับ J โอเมก้าก็คือ 314 นะครับ แล้วก็ L มีค่าเท่ากับ 0.1 นะครับ ฉะนั้น XL จะเท่ากับ 31.4 โอห์มนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้เศษ1 XR ก็คือมีค่าเท่ากับ 30 โอห์มนะครับ บวกด้วย เศษ1ส่วน J 31.4 นะครับ แล้วก็ มีเฟสเป็น ถ้าเฟสของ inductor จะเป็น 90 ใช่ไหมครับ ตามนี้เนาะ ดังนั้นหาทีละตัวเลยนะครับ อันนี้ใช้เครื่องคิดเลขเนาะ ก็จะเป็น 1 หารด้วย 30 นะครับ เท่ากับ 0.034 บวกกับ อันนี้เป็น 1 เนาะ 1 หาร 31.4 นะครับ เท่ากับ 0.318 นะครับ หรือว่า 32 ก็ได้ ครับ มุมเป็นมุมลบนะครับ ลบ 90 แบบนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.034 ใช่ไหม แล้วก็ อันนี้เป็น มุมเฟสลบนะครับ จะสังเกตว่ามันเป็นมุมเฟสลบเนาะ ก็จะเท่ากับ ลบ j นะครับ 0.032 นะครับ ทีนี้มันอยู่ในรูปของ rectangle นะครับ แปลงเป็นรูป polar ครับ ดังนั้น yt จะเท่ากับ อันนี้แปลงเป็นรูป polar เนาะ ก็จะได้ 0.0 นะครับ 0.046 ประมาณนี้นะครับ ส่วนมุมเฟสนะครับ ก็จะเท่ากับ arctan ของ 0.032 นะครับ หารด้วย 0.034 นะครับ เพื่อนๆก็จะได้มุมลบนะครับ ตามนี้นะครับ สาเหตุที่ตรงนี้ได้มุมลบก็เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นลบ j นะครับ มุมมันจะเป็นแบบนี้ นึกออกปะ ข้อแรกก็ตอบแล้วนะครับ หน่วยเป็นวินาทีเนาะสำหรับ admittance นะครับ ก็ข้อแรกผ่านไปนะครับ ข้อ 2 ให้หากระแสไฟฟ้ารวมนะครับ กระแสไฟฟ้ารวมก็คือ IT นะครับ ปกติกระแสไฟฟ้าจะเท่ากับ V ส่วนด้วย R ใช่ไหม ตามที่เราเรียนมานะครับ ข้อนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็คือ 15 ส่วนด้วย Z นะครับ ก็คือ ZT Z รวมนะครับ ซึ่ง ZT เนี่ย เท่ากับเศษ1ส่วน YT นะครับ หรือเท่ากับเศษ1ส่วนด้วย 0.04669 นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเลขมาทศนิยมไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มุมลบนะครับ นี้ขอใช้เครื่องคิดเลขคิดนะครับ ก็ประมาณ 21.4 เนาะ แล้วก็เป็นมุม 43.26 นะครับ ดังนั้นก็จะได้ 15 ส่วนด้วย ZT นะครับ ก็คือ 21.4 แล้วก็มุม 43.26 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 15 หารด้วย 21.4 นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ 0.7 นะครับ ส่วนด้วยมุมลบ 43 นะครับ แบบนี้ หน่วยเป็นแอมป์เนาะ อันนี้ถือว่าผมทำเยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับ ก็คือปกติ เพื่อนๆสามารถเอา I เนี่ย แล้วก็ V แล้วก็ YT แบบนี้ได้เลยนะครับ คือเอาแรงดันเนี่ยมาคูณกับค่าของ admittance ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลับ YT เป็นไอ้ impedance นะครับ แบบนี้ ครับ หน่วยก็จะเป็นแอมป์เนาะ แล้วก็ข้อ 3 ก็คือกระแสไฟฟ้า IL IL ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน inductor นะครับ จากที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ IL เท่ากับ V แล้วก็คูณด้วย admittance ของตัว L นะครับ ก็จะได้ 15 นะครับ มุม 0 คือแหล่งจ่ายมันเป็นมุม 0 อยู่แล้วนะครับ ส่วน admittance ของ L นะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ อันนี้คือ admittance ของ L นะครับ ก็จะได้เศษ1ส่วน XL นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเศษ1ส่วน XL ก็จะได้ ตามนี้ปะ <laughs> เอาจากข้อที่แล้วมาเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ ตามปกติ เป็น 15 คูณด้วย 0.032 นะครับ ก็จะได้ประมาณ 0.48 ใช่ไหม มุมก็จะเป็นลบ90 นะครับ แบบนี้นะครับ หน่วยก็จะเป็นแอมป์นะครับ โอเค อันนี้คือ การทำในวงจรขนานที่เป็นตัว inductor ใช่ปะ ผมขออีกข้อหนึ่งเนาะ ก็เป็นวงจรขนานในที่เป็นผ่านตัว C อ่ะ มันมีตัว capacitor อยู่ นะครับ วิธีทำก็คล้ายกันเลย admittance นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วนด้วย XR นะครับ บวกกับเศษ1ส่วนด้วย XC นะครับ ซึ่ง XC เนี่ย เรามาคิดข้างนอกก่อนนะครับ ก็จะได้ J omega C แบบนี้นะครับ เป็นเศษ1ส่วนด้วย J omega C นะครับ เท่ากับ1ส่วน314นะครับ โอเมก้าข้อนี้ก็คือ314เหมือนเดิมนะครับ โอเมก้า2 pi f นะครับ เท่ากับ314เนาะ คูณด้วยค่า C นะครับ ก็คือ100ไมโครฟารัด เท่ากับ อันนี้ผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือ 31.8 เนาะ 31.8 นะครับ ส่วนมุมนั้นเป็นมุมลบ90นะครับ อันนี้หน่วยเป็นฟารัด เอ้ย หน่วยเป็นโอห์มนะครับ ขอเลื่อนลงมาทางนี้นะครับ หน่วยเป็นโอห์มนะครับ แล้วก็เอาไปเขียนในนี้เลยได้เลยนะครับ XR ก็คือ 30 นะครับ เศษ1ส่วน XR บวกกับตรงนี้ก็จะเป็น 31.8 นะครับ มุมคือมุมลบ90 เนาะ1ส่วน30 ได้เท่าไหร่ครับ 0.034 บวกกับ 1 หาร 31.8 นะ 0.0314 นะครับ แล้วก็เป็นมุม 90 ใช่ไหม มุม 90 ก็จะได้ 0.034 นะครับ บวกกับ J 0.0314 นะครับ เท่ากับ อันนี้แปลงจากรูปเรคแทนเป็นรูปโพล่านะครับ เพื่อนๆก็จะได้ 0.046 เนาะ ประมาณนี้นะครับ 0.046 นะครับ แล้วก็ ส่วนมุมก็คือ arctan ของ 0.0314 นะครับ หารด้วย 0.034 เพื่อนก็จะได้มุม 42 นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หน่วยเป็นเวลาเนาะ โอเค ก็ได้ข้อ 1 แล้วนะครับ ต่อไปก็ข้อ 2 นะครับ กระแสไฟฟ้าก็คือ กระแสไฟฟ้ารวมคือ IT นะครับ คูณด้วย V คูณด้วย admittance รวมนะครับ V คือ 15 นะครับ 15 โวลต์ใช่ไหม 15 มุม 0 นะครับ แล้วก็คูณกับค่าของ admittance นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เอา 15 คูณกับ 0.046 นะครับ ก็จะได้ 0.0 0.69 นะครับ มุม 42 นะครับ .72 ตามนี้เนาะ กระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมป์นะครับ โอเค เหลือข้อสุดท้ายเนาะก็จะเป็นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านคาปาซิเตอร์อย่างเดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ IT ขออภัยนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัว C ก็คือ IC เท่ากับ V แล้วก็คูณด้วย admittance ของตัว C นะครับ อันนี้ก็ 15 มุม 0 เนาะ ส่วน admittance ของตัว C ก็คือตรงนี้ใช่ไหม ก็เป็นเศษ1ส่วน XC นะครับ โอเค ผมก็ขอล็อกค่าข้างบนมาเลยเนาะ ตามนี้แล้วกัน 15 หารด้วย 31.8 นะครับ ก็จะได้ 0.47 แล้วก็มุมเป็นมุม 90 นะครับ หน่วยของกระแสก็คือแอมป์นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับทำข้อสอบได้นะครับ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็ยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม